เอาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสนุกครับ
ผมป๊อปปี้ครับ
ผมแต้มครับผม
วันนี้ทางร้านเพื่อนช่างนะครับ มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็น เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้นะครับ ยี่ห้อ MAKITA รุ่น MUH สามห้าห้า จี ครับ
ก็ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ คือ เครื่องนะครับ เครื่องตัดแต่ง พุ่มไม้นะครับ เป็นของ MAKITA แล้วก็ สายไฟนะครับ ยาวประมาณสิบเมตร แล้วก็แว่นตานะครับ
แล้วคู่มือ
ใบคู่มือครับ วิธีการใช้นะครับคือ เรา จะเอาสายไฟมาต่อกับตรงนี้ นี่ เครื่องนี้จะใช้ไฟบ้านนะครับ หรือว่าจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ ถ้าเราไม่ไม่มีไฟบ้านนะครับ การการใช้งานก็เราจะเสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ใช้ไฟบ้านเลย จะสะดวกสบายกว่าใช้น้ำมัน ไม่ยุ่งยากเลยครับ รุ่นนี้ สบายสบายมาก
อะไรนะ
สบายมากครับเบา รุ่นนี้น้ำหนักเบามากเลยครับ ไม่ปวดมือไม่เมื่อยมือไม่หนักมือ ไม่ปวดแขนครับ ใครๆก็ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้าน ใครใครก็ใช้ได้หมด ลองดู ลองสั่งดูนะครับ จากทางร้านเรา
รุ่นนี้ รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่เราลดให้เหลืออยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ไม่รวมค่าส่งนะครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ทางไหนครับ
ติดต่อสั่งซื้อได้ทางเพจร้านเพื่อนช่างนะครับ หรือโทรมา ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า ห้า นะครับ เราจะมี แอดมิน ตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม พวกผมด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
แล้ว
วันนี้ก็ขอขอบคุณว่า สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ